คือเหนื่อยอ่ะ คือเรา ผมเดิน ผมว่าจะโบกรถรถไปลงนะ แต่ คือผมเลยหมู่บ้านอ่ะห้วยแม่ซอดมา ปากคาดอ่ะ ก็คือเมื่อคืนนี้ออก ออกจากกรุงเทพก็ห้าทุ่มมาถึงอุดร หกโมงเจ็ดโมง ไม่ใช่มาถึงอุดรเก้าโมงดิ แล้วก็ขี่จากอุดรนั่งรถตู้มาจะลงปากคาดก็เสียกเลยมาอีกสิบกิโลอีก ก็ยันจะไม่ถึง ก็โทรหาน้องน้องไม่รับก็สงสัยก็คงต้องโบก รถกลับครับ ต้องอาศัย อาศัยเขาเอา ครับว่า ยังไง มันก็ <laughs> เป็นที่เราไม่ค่อยได้มากันเนาะเราไม่ได้มาแล้วผมก็ไม่รู้เรื่อง ก็เลย <coughs> ต้องเลยมาเป็นสิบกิโล แล้วจะ ลองโทรหาน้องอีกครั้งหนึ่งว่าน้องจะมารับผมได้หรือเปล่าถ้ารับไม่ได้ผมจะ โบกรถไป ครับผม ก็ครับก็ ผมก็ได้เดินมาถึงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็อยู่ บ้านห้วยไม้ซอดนะฮะก็อยู่ ตำบลปากคาด เมื่อกี้ผมนี่ขี่เลยไปประมาณสิบกิโลไปลงรถตู้ที่นู้น แล้วพอดีมานี่ อ่ะก็เลยนั่งรถตู้กลับ แล้วก็ผมก็ <coughs> ลงตรงนี้แล้วก็จะเดินเข้าข้างใน ซึ่งหมู่บ้านเนี้ยผมมา แค่ ครั้งนี้ครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่เนี่ยแหละ ก็คือ จำทางขึ้นไม่ได้แล้วผมก็จะเดินไปบ้านงานบ้านน้อง ที่ เป็นงานบวชกันครับผม โอเคฮะก็มาถึงจุดหมายอย่างเรียบร้อย ก็เดี๋ยว ได้ยินเหมือนจะมีเสียงดนตรีด้วยครับอยู่ในงาน แล้วก็ผมก็จะ เดินไปที่งานเลย ครับ โอเคครับ